และในการเดินทางมาในครั้งนี้นะครับ เส้นทางในการเดินทางเป็นอย่างไรนะครับ วัตถุประสงค์เป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราจะไปคุยกับทางท่านรองศาสตราจารย์ดรสุวิทย์ เลาหะศิริวงศ์ครับ อธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนมของเราครับ
ครับ จากที่พวกเราทราบว่าขณะนี้มีสะพานมิตรภาพสี่ ไทยลาวนะครับที่เชียงของแล้วก็เส้นทางที่ได้รับการพูดถึงกันมากในขณะนี้คือเส้นทางที่เรียกว่า อาร์ สาม เอ ก็คือเส้นทางที่ จะเชื่อมระหว่างประเทศไทยไปลาวแล้วก็เข้า มณฑลยูนนานของประเทศจีนนะครับ ดังนั้นผมก็ได้นำคณะของมหาวิทยาลัยนครพนม จำนวนหนึ่งมาศึกษาสำรวจเส้นทางนี้นะครับเพื่อ เป็นข้อมูลในเชิงเปรียบเทียบกับสะพานมิตรภาพสาม แล้วก็เส้นทาง จากนครพนมสู่ สาธารณรัฐประชาชนจีน คณะของเราที่มาก็จะมี คณาจารย์จากหลายสาขานะครับเช่น ทางด้านการท่องเที่ยวทางด้าน ศิลปวัฒนธรรมทาง ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาก็มาด้วยนะครับเราก็จะ ดู ศึกษา ระยะทาง จาก เชียงของ <coughs> ไปผ่านทางตอนเหนือของลาวนะครับแล้วก็เข้าสู่ ประเทศจีนแล้วไปสิ้นสุดที่เมือง คนไทยเรียกว่าเมืองซือเหมาคนจีนเรียกว่าเมืองผูเออร์ ซึ่งเป็นเมืองที่ มีชาที่มีชื่อเสียงมากนะครับคือชาผูเออร์ ที่นั่นเนี่ยจะมีวิทยาลัย ทางการเกษตรเดิมเป็นวิทยาลัยทางการเกษตรนะครับชื่อว่ายูนนาน College of Tropical Crops หรือว่าเป็น วิทยาลัย พืชของยูนนานอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าการ เรียนการสอนที่วิทยาลัยแห่งนี้เนี่ยมีหลายสาขา แล้วก็มีการเรียนภาษาไทย นักศึกษาส่วนหนึ่งที่เลือกเรียนวิชาเอกภาษาไทยเนี่ยจะสามารถ พูดภาษาไทยได้สื่อสารภาษาไทยได้นะครับแล้วก็นักศึกษาจากวิทยาลัยเนี้ย ปีที่แล้วก็เดินทางมา ศึกษาต่อทางสาขาการท่องเที่ยวที่มอนครพนมสิบคน ปีนี้เราก็ จะไปแนะแนวแวะไปแนะแนวแล้วก็หวังว่าจะได้นักศึกษาจีน กลับมาอีกนะครับตาม ที่ ที่เราต้องการให้มีความร่วมมือทางด้านการศึกษาเพิ่มขึ้นระหว่าง มหาวิทยาลัยนครพนมกับทางสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวแล้วก็ ประเทศจีนด้วยครับ
ดวงจันทร์บอกว่าเก้าออกมาน้องๆก็สวยขึ้นเป็นกองเลยวะ
อร่อยมากค่ะ สวยมาก
นี่เส้นทางนี้กำลังจะเดินทางไปที่สะพาน มิตรภาพสี่ เชียงของ ทางโน้นเขาเรียกหลวงน้ำทาเลยครับ
แขวงหลวงน้ำทา เมืองห้วยทราย
พอเราข้ามด่านศุลกากรของไทยมานะครับก็จะมีรถบัสนะฮะพาพวกเราไปที่ด่านลาวอีกทีนะฮะ จะใช้ระยะทางประมาณห้ากิโลประมาณนี้ แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าบริเวณ ทางที่จะข้ามสะพานมิตรภาพสี่ที่ เชียงของนี่สวยงามจริงๆครับมีช่วงเวลาประมาณแปดนาฬิกาครึ่งครับมีภูเขามีหมอกล่ำไรสวยงามเลยทีเดียวครับอากาศก็ค่อนข้างจะเย็น อยู่ตรงนี้ประมาณยี่สิบองศาครับ
วิดีโอค่ะ สภามิตรภาพแห่งที่สี่นะคะ สะพานสวยมากค่ะ สู้นครพนมไม่ได้ค่ะ จริงๆค่ะ มากเลยมาทำเป็น
ข้ามสะพานมิตรภาพสี่ เมืองเชียงของก็มาที่เมืองบ่อแก้วก็จะมีป้ายเขา Welcome to ลาว นาคราชนคร ครับท่านผู้ชมครับแค่เดียวนะฮะเราก็ข้ามมาจากเมืองเชียงของมาที่เมืองบ่อแก้วหรือที่นี่เขาเรียกว่าเมืองนาคราชนครนะเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนั้นโอ้ไอ้ที่ตรงนั้นแหละมันเป็นแหล่งคาสิโนนะแต่ว่าเมืองนี้ก็คือนับถือพญานาคนั่นเองนะฮะลาวไทยนี่จะมีความเชื่อคล้ายๆกันนะฮะแต่ยังไงก็ตามที่เราวันนี้เราจุดมุ่งหมายโน่นที่จีนนะครับยังไงเดินทางกันดีกว่า และที่เห็นนั่นก็คือแหล่งคาสิโนของเมืองลาวแล้วครับที่ ต้อนรับนักท่องเที่ยวจากไทยของเรา ที่ตรงนี้ทำเลเหมาะมากเลยทีเดียวนะครับเช้าวันนี้ มีหมอกมี ฟ้าหลัวนิดหน่อยฮะอากาศก็ค่อนข้างจะเย็น
หมู่บ้านไทยลื้อ จะไปสิบสองปันนาแล้วก็จะมีโอกาสได้ดูการแสดงของจีนซึ่ง พยายามจะเอา วัฒนธรรมในลุ่มน้ำโขงเนี่ยมารวมกันหลายๆอย่าง ใช้กับของเราได้ยังไง เรื่องเศรษฐกิจสังคมก็อาจารย์วีรศักดิ์อาจารย์บี อาจารย์มาโนดก็อาจจะดูเรื่องการศึกษาอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ช่วยช่วยกันเก็บข้อมูลหรือพยายามมองหาคุยกับ คนที่ชาวบ้านคุยกับ นักท่องเที่ยวหรือคุยหาข้อมูลไปแล้วกลับไปเราไปสรุปแลกเปลี่ยน อาจจะเขียนช่วยกันเขียนเป็นบทความ ได้สักหนึ่งบทความก็ได้มั้ง
อ่าค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับ ในขณะที่เราเดินทางมาจากเมืองไทยนะฮะข้ามมาที่เมืองลาว และตลอดระยะเวลาเส้นทาง อาร์ สาม เอ เนี่ยนะฮะมันจะอยู่อยู่ในบนภูเขาตลอดเวลาเลย และในหมู่บ้านที่ถ้าอาจจะเห็นบ้านที่ผมถ่ายมาเรื่อยๆนี่เป็นหมู่บ้านคล้ายๆลาวลาว ลาวเนี่ยก็จะมีลาวสูงลาวเทิงแล้วก็ลาวล่างนะอันนี้จะเป็นลาวเทิงนะฮะอ๋ออ๋อไทยได้บ่
เว้าลาว
ฮะได้บ่ โอ้โหหมดเลย อืมอันนี้ว่าแต่ลาวเนาะ อืมไอ้อยู่ทั้งทั้งภูเขานี่เฮ็ดมาทำมาหากินอย่างเนาะ ทำไร่บ่ ฮะ โอ้หาของป่ากินนะฮะ โอเคไหม
ธงใส่หัว
ทำอะไรนะ
ไปไปให้หรือใส่ข้าวใส่น้ำหรือไปไป
เข้า ไปให้ น้ำแพ สนิท วิวพอยต์นี่ไปเบิ่งหยังแล้ววิวพอยต์
ครับ
เป็นคนจีนเหรอเนี่ย ลาวเหรอทำไมพูดภาษาลาวแบบคนจีน
ครับเราออกจากด่านเชียงของมาตรงนี้ก็ไกลพอสมควรนะเขาบอกว่าข้ามเขามาถึงห้าหกลูกนะ แต่ว่าเอ็มมาตรงนี้ต้องแวะทานข้าวก่อนที่ร้านครัวไทยคนไทยมาทำที่นี่อาหารอร่อยมากนะเสร็จแล้วก็จะเดินทางต่อไปที่ชายแดนจีนซึ่งต้องเดินทางอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงครับหลังจากนั้นก็เข้าไปอีกครับคือตอนนี้อาจจะเป็นครึ่งทางก็ได้ระยะทางก้าวไกลพอสมควรเลยทีเดียวนะแต่ว่าเพื่อการศึกษาเรียนรู้นี่ที่ไหนไกลก็ต้องไปล่ะครับ โรงแรมคาสิโนทิ้งร้างไปเลย
ก็ต้องทิ้งไว้แบบนี้ค่ะกว่า ปล่อยให้ต้องปล่อยให้คนจีนเขาเข้ามาทำอีกครั้งหนึ่ง
อ่ะแล้วใครลงทุนครั้งแรกฮะ
เข้าสัญญาสัมปทานเก้าสิบเก้าปี
ค่ะหนึ่งล้านดอลลาร์อย่างเช่นบ่อนคาสิโนก็ด้านซ้ายมือนะคะแต่เดี๋ยวนี้ก็ล้างไป
แล้วแล้วใครมาเล่นมาก่อน
แต่ก่อนมาเล่นก็คือคนจีนค่ะ คนลาวคนไทยไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่จะเป็นคนจีนมาเล่นกันเอง ค่ะ ตรงนั้นนะคะด่านบ่อเต็นนะคะ ด่านตรงนี้ก็จะจำลองมาจากพระธาตุหลวงเวียงจันทน์
นี่คือด่านชายแดนลาวจีนนะครับ เขาให้ชื่อด่านว่าด่านสากลบอเต็น จำลองภาพของ พระธาตุหลวงเวียงจันทร์มา นี่ก็เป็นด่านจีนแล้วครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับวันแรกครับที่เราอยู่ในประเทศจีนครับมาตรงนี้เนี่ยฮะโอ้โหอากาศหนาวมากเลยทีเดียวครับตอนนี้
ยืนเรียงแถวกันเลย
เมืองเมืองเราเนี่ย
วิดีโอค่ะ
เวลาของเขาจะเร็วกว่าเราหนึ่งชั่วโมงเลยนะครับขณะที่ตาพ่อพูดเนี่ยยังมีควันออกมาเลยเนี่ย
มี
ตอนนี้อยู่ที่เมืองอะไรนะคะ
ซื้อเหมาค่ะ
ซื้อมา
ซื้อเหมานะคะอยู่
ผูเออ
อะไรนะ
ผูเออ
หัว
เผืออ๋อนะเมืองนี้เขามีชื่อเรื่องอะไรนะ
เรื่องชาค่ะ
ค่ะ
ชา
ที่คนไทยรู้จักในนามชาผูเออ
เออเลยครับทานแล้วเนี่ยลดความอ้วนแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ย
ดังนั้นมาเลยนะคะ
อาจารย์ก็อยากมาอยู่นี่ไหม
นะคะ อยากมาอยู่นี่เลย
อยากมาอยู่
เขาบอกเมืองนี้จะไม่เจอคนอ้วนนะคะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นทีมเราโชคดีมีคนอ้วนมาด้วย
กับคนท้อง
กับคนท้องด้วย
เลย
เออถ้าไปเจอคนอ้วนคนท้องกับอะไรนะคะ
ฝรั่งให้ค่ะกับเขาไทยเป็นแล้วเอาฝรั่ง
กับฝรั่ง เอ่อให้ไปซื้อลอตเตอรี่บอกว่าโชคดีมากวันนี้เราจะไปไหนอาจารย์ท่านดังๆหน่อยครับ
ต่อไป
จะไปไหน
ยูนาน College ค่ะ ไปยูนาน College
อ๋อมหาวิทยาลัยใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อได้เวลายังคะเนี่ย
ได้แล้วค่ะ เรากำลังจะเตรียมเดินทางแล้วนะคะเดินทาง
โอเค ถ้านั้นเราขึ้นรถเลยครับ
เข้าเป็นที่ก่อนได้